สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูคุณมิ้งกันนะครับ ว่าจะตื่นเต้นขนาดไหนนะครับ กับการผ่าตัดหน้าอกส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะ
มิงค่ะ อายุ 31 ปีมาจากปราจีนบุรีค่ะ วันนี้มาตัดหน้าอกที่ VK Clinic ค่ะ โอ้โห ใช้ชีวิตยาก มันแต่งตัวยาก เพราะว่าค่อนข้างที่จะ big size แฟนโอนมัดจำให้ทำให้ทุกอย่างเลยรอ มีหน้าที่แค่ เอาตัวมานอนอยู่บนเตียงนี้อย่างเดียวเลย กลัวยังกลัวอยู่ค่ะ ตอนนี้ดูเก่งๆไหม <laughs> ไม่เก่งนะ กลัวเจ็บยังกลัวเจ็บอยู่เลยเนี่ยตอนจะสัมภาษณ์อยู่นี่ก็ยังกลัวเจ็บอยู่เลย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
ธรรมดาคนเรามันก็ต้องกังวลเนาะแต่ว่าโอเค ตัดปีนี้แน่นอนคือหล่อหล่อปีหน้าเลยแน่นอน
จริงๆ ถ้าอยากตัดอะทักมาคุยกับพี่วิหรือทักมาคุยกับแบบแอดมินก็เพราะว่าเพจค่อนข้างที่จะตอบไวให้คำปรึกษาดีอะค่ะ ลองทักมาคุยก่อนก็ได้ค่ะ ถ้ายังไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และนี่ก็คือเป็นของขวัญสุดพิเศษนะคะสำหรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ มี gift set เล็ก ๆ น้อยๆให้กับลูกค้าด้วยแทนคำขอบคุณขอบคุณน้องมิ้งมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจให้ VK Clinic ได้ดูแลขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
และนี่นะครับจะเป็นเคสที่2นะครับของการผ่าตัดหน้าอกของวันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลูกค้าจะตื่นเต้นขนาดไหนนะครับ
ตื่นเต้นมากเลยครับ มาจากฉะเชิงเทราครับอยากแต่งตัวดีไม่อยากหลังค่อม ไม่อยากใส่เสื้อกล้ามมันอึดอัด แล้วก็แบบ มันดูไม่ดีอ่ะมันร้อน แล้วชอบเดินหลังค่อมด้วย ถ้าอยากตัดมาตัดได้เลยครับ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเลือกลูกโอนะคะ ทุกคนวันนี้เรามีส่งท้ายปีอีกหนึ่งหนุ่มนะคะ ซึ่งอีกไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ วันนี้เรามี gift set เล็ก ๆ น้อยๆแทนการขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ตัดวันนี้ปีหน้าได้ร่างใหม่เลยนะคะ ปี 2025 นะคะ วันนี้พี่วิขอขอบพระคุณคุณไม้มากนะคะ ที่ไว้วางใจให้ VK Clinic ได้ดูแลนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ และเดี๋ยวเราจะมี gift set เล็กๆ น้อยๆมอบให้นิดนึงนะคะ เป็นช็อกโกแลตนะคะ กินให้เบาหวานเป็นไปเลยจ้ะค่ะร่ำรวยเงินทองนะคะ หล่อวันหล่อคืนนะคะ
ปีใหม่นี้คันดาวที่ไหน
ระดับนี้แล้วก็ต้องสวดมนต์สิครับผม
สวดมนต์ข้ามปี
เดี๋ยวเรามาถามพี่วิกันดีกว่าว่าเขาดาวไหนครับพี่ ฮะ เขาดาวที่ไหนครับ
อยู่บ้านทำงาน
<laughs> ปีใหม่นะฮะเดี๋ยวเรามาสอบถามกันเลยครับเขาดาวที่ไหนครับ
ที่โรงพยาบาลค่ะ
เป็นคนขยันมากนะครับ และอานิวเขาดาวที่ไหนครับ
โรงบาล
โอ้ยทำไมมีแต่คนขยันแท้ และ สุดหล่อของเราท้ายสุดนะจ๊ะเขาดาวที่ไหนจ๊ะ
วันแบงค็อกค่ะ
นี่ เขาดาวที่ไหนครับ
อ๋อสวดมนต์ข้ามปี
สวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับ 2025 นะครับผมสำหรับลูกค้าที่ผ่าตัดกับทาง VK Clinic นะครับขอให้ทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับแล้วก็ใครที่กำลังมองหาโปรโมชั่นปีหน้าเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ